ຊື່หยังล่ะเหรอ
ຊື່ນາງເຢຍ
นางเยียอยู่แขวง
ຢູ່ແຂວງອຸດົມໄຊ
อุดมไซอ๋อโอเคเป็นกำลังใจให้เด้ออ่ะโอ้ได้หลายเว้ยอ่ะขอบใจกล่องนะดูขอบใจเออ
เบียร์
ขอบใจขอบใจก่อนขอบใจเออ
เออขอบใจ
เออขอบใจกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องของ
ขอบใจ
Qder อีกแล้วพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะครูคิวจะพาพ่อแม่พี่น้องอ่าไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะเพื่อสังคมนี่แหละพี่น้องเราจะได้เอาขนมไปแจกผู้น้อยแล้วก็เอาเป็นเครื่องอยู่ของกินเนาะเป็นเกลือเป็นแป้งนัวเป็นแฟบเป็นสบู่หยังต่างๆอ่าไปให้กับครอบครัวที่เพิ่นมากรีดยางให้กับอ่าเขาเจ้าอยู่ใต้หั้นเนาะอ่าคลิปที่ครูคิวเคยไปแจกเครื่องตะกี้หั้นอ่าก่อนหน้านี้ฮะพี่น้องก็จะได้เอาบรรดาเครื่องอยู่ของกินเล็กน้อยๆเนาะไปตอนไปฝากเพิ่นเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับเพิ่นเอาเป็นว่าฝากติดตามนะพี่น้องเนาะอ่าฝากติดตามครูคิวแล้วก็ทีมงานพี่น้องว่าจะเป็นจั่งใดแล้วก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้ครูคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจเนาะทางอ่าเอื้อยฮักเนาะหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้สนับสนุนใน อี พี นี้พี่น้องก็ผู้ใหญ่ใจบุญก็จะมีผู้ที่หนึ่งเนาะนามะลิพิพัฒน์หรือว่าสนานิกรท่านที่สองก็คือเอื้อยมีอ่าเพิ่นอยู่ทางแคนาดาเนาะคือปัจจัยจำนวนนี้เอื้อยมีได้ให้ครูคิวเนาะตอนที่ครูคิวไปเวียงจันทน์เอื้อยมีเพิ่นก็มาเวียงจันทน์ครูคิวได้มีโอกาสไปพบพ้อเอื้อยมีเอื้อยมีก็พาครูคิวไปเลี้ยงเขาโอ้อย่างอิ่มหนำสำราญเลยเนาะครูคิวก็ต้องกล่าวขอขอบขอบใจแล้วก็สำหรับอ่าปัจจัยจำนวนนี้เนาะจำนวนหนึ่ง หนึ่งร้อยดอลลาร์นะพี่เนาะเอื้อยมีกับอ่าน้าเพิ่นฝากครูคิวว่าให้ครูคิวมาเลี้ยงเขาผู้น้อยโดยเฉพาะก็คืออยากไปเลี้ยงอยากให้ไปเลี้ยงเขาผู้น้อยที่อยู่อนุบาลแต่เนื่องจากว่าช่วงนี้ตั้งแต่ <coughs> ครูคิวไปเวียงมาฮอดช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงปิดเทอมหั้นนะครูคิวก็เลยคิดว่าเอออยู่ไปมันก็เฮิงไปมันก็เลยเลยไปอ่าเดี๋ยวนี้ก็ฝนเซาตกแล้วครูคิวก็เลยสิได้จัดแจงเอาจำนวนปัจจัยส่วนนี้ไปแจกให้ผู้น้อยก่อนเนาะเป็นผู้น้อยคือกันแต่ผู้น้อยจำนวนที่เขาจะไปแจกเพิ่นบ่มีโอกาสได้เข้าโรงเรียนเพิ่นมานำพ่อนำแม่มากรีดยางหั้นนะก็จะเป็นจั่งใดฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามยาวๆไปนำกันพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่บรรดาผู้น้อยหลายๆสบายดีสบายดีเป็นบ่ลูกยกมือสบายดีเบิ่งคนใดสบายดีเดี๋ยวเอาขนมให้กิน <laughs> บ่มีคนใดหูสบายดีบ่โอ้อันนี้หูสบายดีนี่สบายดีโอ้กินเนาะขนมเนาะกินบ่ขนมกินบ่เนาะบ่สบายดีโอเคโอ้กินอ้อยไว้พุ่นนี่แซ่บบ่สบายดีสบายดีเบิ่ง เออสบายดีได้กินขนมสบายดีลูกเออได้กินขนมโอ้กินบ่ขนมกินบ่ขนมผู้น้อย <laughs> ส่วนหลายแล้วบ่ฮู้ภาษาเฮาก็คือครูคิวได้บอกอ่าพี่น้องเฮาแล้วเนาะอันด้วยอันนั้นอันมีจักครอบครัวอันไปจัดแจงมาแล้วอันจะเอาเครื่องย้ายให้แล้วก็อันผู้น้อยแถมมาเรียนกันเบิดเลยเดี๋ยวเฮาได้แจกขนมให้มีจักครอบครัวว่าเอามาเรียนเรียนเรียนกันละฮะพี่น้องเครื่องก็นี่เออครอบครัวได้คนนึงก็ได้เดี๋ยวมารับเอาเครื่องเออแสงเอ่อจับเบิ่งแสงจับกล่องเบิ่งอันนี้เนาะพี่น้องอึ๊บนี่เฮามาแจกให้พี่น้องเฮาขนมอันนี้สำหรับผู้น้อยนี่อืมนอบ่นอบ่นออ่ะจีนอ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 สบายดีก่อนสบายดีเอออู้สบายดีงามเลยแป๊บเดียวเด้อถาแป๊บเดียวมีอันนี้โอ้ลายอยู่เครื่องนี่นี่พี่น้องมีเกลือโอ้เกลือบ่กลายอันด้วยกินอยู่เนาะเกลือเนาะ <laughs> กินเกลือเอออันนี้กินบ่อันด้วยอันนี้
อันนี้
<laughs> สบู่พี่น้องสบู่อ่าบ่มีหลายมีน้อยแจกน้อยเดี๋ยวอ่าอันนี้เนาะเราจะมาแจกเบิ่งมีมีเจ้าครอบครัวอันโดมีเจ้าครอบครัวสิบปลายปลายเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาแบ่ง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 กัน
แต่ละคนแต่ละคนมาเอาได้เนาะ
ฮะ
บ่แต่ละคนแต่ละคนมาเอาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลงกันที่บ่อันอยากให้อันครอบครัวคือห้องห้องใดคนนึงคนนึงมายืนนั่นนี่คันพ่อแม่บ่อยู่ก็เด็กน้อยมายืนเดี๋ยวเฮาย้ายมามาช่วยกันช่วยกันอ่า
เขียนได้เขียนได้
อ่าเดี๋ยวขอขึ้นมาเปลี่ยนที่ทึ่งฉันหน่อยอ่า
สบายดี
สบายดีสบายดีบ่ลูกสบายดี
ย้ายเข้าเลยได้ไร
ฮะ
ย้ายเข้าเลยเนาะ
เออย้ายเลยก็ได้
ได้
เบิ่ง
ได้
เออโอเคอันนี้อันนี้คือครอบครัวหัวหน้าเด้ออ่าอ้ายชื่อจังก็
อยู่กับแม่ง
ว่าแม่ง
เออ
อ้ายมาแต่แขวงใด
มาเจอพุทธีมาเลย
มาแต่ผงสลีมาอยู่นี่มีครอบมีครัวมาเนาะ
เออ เออ
โอเคเอาเอาเป็นกำลังใจให้เด้อ
เข้าใจ
มาเลยมาเลยมาเลยเออขอบใจเพิ่นเด้อเออเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อเป็นกำลังใจให้มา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 เข้ามาเข้ามา อันนี้คือครอบครัวที่สามพี่น้องอ่าเอาขอบใจเพิ่นเด้อขอบใจเออป้าโลเราเอาการเติบเลยเนาะอันพอมาแต่แขวงใด
ขอบใจ เมืองงาแขวงอุดมไซ
โอ้มาแต่อุดมไซมาแต่ไกลเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
อ่าอ่า เออเออ
เอาผู้ใดยังบ่ทันได้เข้ามาเข้ามา
งานจังหมดแล้ว
แน่ยังยังเอื่อยยังเอื่อยคนนี้
เนาะ อืม
สบายดีก่อนเอ้ยสบายดี
ขอบใจเด้อ
เอ่ยชื่อยัง
ชื่อนางเยีย
นางเยี่ยโอเคเป็นกำลังใจให้เด้อมามาอ่านมา
กล้อง
เออกุ้งวะนี่ชื่อกุ้งวะอ๋อสบายดี
สบายดี
เออชื่อกุ้ง
ຊື່ກົງ
มาแต่แข้งได้
ມາແຕ່ເມືອງຊຳເໜືອ ແຂວງຫົວພັນ
โอ้มาแต่สำเนื้อสำเตอพุ่นเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
ເອີ ໂດຍ
โอเคโอเคโอ้ลูกเพิ่นจักน้อยเอาขนมให้ลูกจักน้อยเอาขนมให้
ເອີ
มามา
บ้าละ
มาผู้ใดบ่ทันใดมา
ລາລາ ລາໄປນອນລະ
อ่าเอาเอาครอบครัวละหนึ่งคนก็เนาะ
อืม
เอาเป็นตัวแทนเอาสบายดีลูกสบายดีโอ้นี่เป็นยังนี่ตายเป็นยัง
ເອົາເອົາ ສະບາຍດີ ເອີ ຕາມນີ້ກໍຄືເກົ່າແຫຼະ
โอ
ບໍ່ເອົາມັນ ຍັງຄືເປັນຕົວນີ້ແຫຼະ
้
เดี๋ยวพัด
ฮะครอบครัวใดบ่ทันได้
เดี๋ยวพัด
เออโอ้อันนี้
อาเช่
อันนี้ครอบครัวของน้องพัดพี่น้องเออ
สบายดีขอบใจเด้อ
เอ อโอเคเอาอยู่ดีมีแฮงเด้อโอ้ยผู้ได้
เด้อเออ
ยังผู้ใดเจ้าเจ้า
เอาไปให้พ่อเจ้าดู
เจ้าจื้อเนาะเออพอบ่มาแล้วก็ลูกมาเอาอ่ะสบายดีก่อนลูก
สวัสดี
ซื้อยัง
ชื่อไม้
ซื้อไหมมาได้ไส
มาซำเหนือ
เนี่ย
มาได้สำเนื้อโอเคหักษาไว้เด้อ
ตาก็เดี๋ยว
ยังครอบครัวได้เจ้าจื้ออยู่ไหมนะ
เขาคน
จื้อเนาะ
เออมันเต้
บ่อันนอนนำกันนี่มีแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละห้องไปเจ้าจื้ออยู่แม่นบ่
จื้อจื้อ
ฉันยังยังห้องใดบ่ทันได้
งั้น
ยังห้องใด
เออยันเออสองครอบครัวได้อยู่นี่
ยังสองครอบครัว
เออสองครอบครัวเข้าไปสยาม
ลูกลูกบ่มาสองครอบครัว
บ่มีลูก
สองครอบครัวบ่มีลูก
อืม
อ๋อพี่น้องเพิ่นว่าแจกเบิดแล้วยังสองครอบครัวเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ละคนได้เบิดแล้วเนาะ
อืม
ยังยังสองครอบครัวนี่ไผจะเอาไปให้จะเอาไปให้บ่
เอาเอาไปให้เขา
บ่เจ้าเจ้ารักษาไว้ให้เวลาเขาเจ้ามาแล้วเจ้าเอาให้
เออได้
แต่ว่าลูกลูกเขาเจ้าบ่มี
เออเอา แม่น้องเอบ้านนี้ยังเขาเนี่ยเอาให้เขาให้เขาก็ได้
อ๋อน้องของเอื้อยคนนี้
เออ
อ้าวเอาเอาไปไปให้น้องนะอ่า
ยังยังยังน้องชายนี่กันยังยังน้องชายเขานี่กัน
งาน
อื
งานลูกคอยเอเมียบัดที่ส่ง
ม เอายังอีกคนใด
ไปไปไป เข้าเข้าไปสยามเข้าไปได้มาฮะ
โอ้ยังบ่ทันได้มาเทื่ออ้าวยังครอบครัวใดเออ
ยาเข้าจูอยู่ข้างในพุ่นเขาบ่มาบ่ยา
เออเฮาแจกแคมนี่ก่อน
อืม
จบแล้วแม่นบ่
อืม
ยังยังครอบครัวนี่
เออยาเข้า
<laughs> อย่างเฮาเอาแนะนำตัวก่อนเถอะนะสบายดีคุณ
อืม
สบายดีก่อนกัน
ซับ สวัสดีเด้อไอเด้อขอบใจหลาย
เออ ชื่อยัง
ถึงตัว
ดัวอันนี้คือภรรยาเจ้า
อืม เออเมียเขา
เมียเจ้าอันนี้ลูกอันนี้ลูก
ลูก นู่นหกหกตัว
โอ้
ผมจัก
บ่เป็นขนมเด้อลูก
อันนี้มันขนมอันนี้มันลูกสาวกับลูกชายสองคน
โอ้อันนี้อันนี้ลูกสาวอันนี้ลูกชายโอเคเจ้าก็เอาไปชุดหนึงนะ
อืม อืม
เจ้าก็เอาไว้ไปใส่ชุดหนึงแล้วชุดที่เหลือข่อยเอาไว้แจกเขาเจ้า
ครับ เออเออตรงเนี้ยเอาไปดู
บ่อันนี้บ่เอา <laughs> อันนี้บ่เอา
ไปต่อที่เอาที่
ยายไปมีเจ้าครอบครัว
ใหญ่
อ่ะ
ไปเลย หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองครอบครัว
พี่น้องถามมีสิบสองครอบครัวแสดงว่าได้ครอบครัวละสองชุดเพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮาเกียมมาอยู่สหาชุด อันบอกเขาจะมาเอาอีกคนละชุด บอกเขาจะมาเอาอีก
มาอี
ได้แล้วมาเอาอีก แจก แจกเป็นแจกเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ะอันนี้แม่นครอบครัวเจ้าเด้อเอาไปสองชุดโอ้บ่มีถุงยางให้แต่ว่าห้องไกลๆเนาะเออใส่ถุงยางก่อน
อืมเอาไปผม
มาครอบครัวไอ้บ้าเม้งมา ไอ้บ้าเม้งอ่า อันนี้คือครอบครัวไอ้บ้าเม้งเพิ่นมาแต่ ผงสาลี
เออนี่ละขอบใจ
ผงสาลีอ่ะอยู่ดีมีแฮงอ่ะอ่าสองครอบครัวละโอเค
ขอบใจ
บ่บ่ต้องนี้เท่าใดถามว่าเหลืออีกแจกอีก <laughs> อ่ะครอบครัวที่สอง อ่ะ ครอบครัวของอ้ายยังมานี่
กงซุง
ไอ้กงส่งพี่น้องอ่ะ ได้เนาะ
ไปไม่ดู
ครอบครัวไอ้กงส่งบ่ต้องนี้เท่าเด้อกินขนมก่อนลูก
มวยทันนี่นะ
อ่ะต่อไป
โอ้เรามันทันนี่เขาก็เนาะ
โอ้เดี๋ยวหลายแท้ดิ เดี๋ยวเอาเอาเอาถุงยางใส่ให้เออเออไม่ละไม่ละ เอาถุงยางใส่ให้อ้าว โอ้เป็นกำลังใจให้เด้อเอ้เด้อ เอ้ยเอ้ยมาแต่แขวงใด
เจเคยรถไฟ
ดูใส่เยอะ
แขวงอุดมไซอืมครอบครัวต่อไปครอบครัวต่อไป เออเอื่อยคนนี้อีกแล้วเอื่อยยังเราพูดตะกี้นี่ชื่อชื่อยังเรา
ชื่อนางเยีย
นางเยียอยู่แขวง
อยู่แขวงอุดมไซ
อุดมไซอ๋อโอเคเป็นกำลังใจให้เด้อ ยังยังไผได้ละเออยัง ยังเพิ่นคนนี้ อันนี้ชื่อยังเราพูด
ว่าใจยาว่าใจยา
ตะกี้ถามไม่ได้ วาจายา
อ่าอ่า
ครบแล้วบ่ ครบเนาะ อ่ะ
เข้าใจ
โอเคได้สองชุดเนาะ
อืม
อ่า มาเอาเด้อมาเอาเด้อ ยังน้องเนาะโอเค อ่ะน้องเยี่ย มาแต่
โคสลี
ผงสลีอ่ะ
เยอะ
โอ้โถโถ อืม เนาะได้แล้ว มาไป เอาแม่นละบ่นี่ยังอันใดแม่นละเนาะ อู้อ่ะ เอาธงเอาธงลงเอาธงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถอก เออเนี่ย เออถอกเปล่านี่เนาะ เอาธงใส่เด้ออ่ะ อ่ะ โอ้เดี๋ยวลายเว้ย อ่ะขอบใจกล่องนะด้วยขอบใจ เออ อ่ะยังอีกยังอีก ยังครอบครัวน้องเอียน เออเอาใส่ถุงไว้แล้วก็มาเอาอีกไว้ เมื่อแล้วเนาะ ครบเนาะ อยากครอบครัวได้ โอ้มาเอามาเอาเอาเลย โอ้โอเค มาเลยมาเลยมาเลยฮอนโพดพี่น้องใหญ่บอลกัน เออมาวันนี้เป็นรอบรอบของพลหน่อยเนาะยืนพี่ยืนยืนเรียนยืนเรียนยืนเรียน ยืนเรียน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  เออ พี่น้อง ผู้ใหญ่คือได้ครบแล้วได้คนละซองซองสุดวันนี้เราแจกให้ผู้น้อย ผู้น้อยนี่เอาขนมเนาะนี่ขนมตัวนี้พี่น้อง <laughs> มีจะคนก็ทั้งหมดอ่ะมามาผู้น้อยมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด อีอเปเปล่าจ้ะ เลยเบ้อเลยเบ้ออี
อี O P
เปเปล่าจี
Trâu
เจ้า
Xa
ชา
Gì
อี
Chua cầu I có O có P có Plau có Chi có Trâu có Cha có gì
จัวเกา โอ้สิบแปดคน อันนี้มีเท่าไหร่อันบุหูเด้อนี่เบิ่งขันยักได้เด้คนใดเห็นลามายายขนมแล้วก็ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ นี่คนใดบ่ขอบใจดิบ่ให้ได้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยืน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 
เดี๋ยวก็
ขอบใจขอบใจก่อน ขอบใจเออ
เออขอบใจขอบใจ
ขอบใจ ขอบใจก็ลูก
โอ้จ้ะ
ขอบใจ เออ
ตัวตีนี่
อ่ะขอบใจขอบใจลูกขอบใจ
ใจขอบใจโอ้เจ้าโอ้เจ้ามา
เออโอเจ้าโอเจ้าโอเจ้ามันขอบใจอ่ะ
เออโอ้เจ้าขอบใจ
อ๋อ
เออเออ
เอาย้ายกันย้ายกัน อ่า โอ้อันนี้กินแล้วนี่ แซ่บป่ะแซ่บป่ะ แซ่บ แซ่บป่ะ อ๋อได้หลายเนาะ โอ้
น้ำมันนี่จันเดียวnó tao
เอ้เห็นเนาะ ได้หลาย เบิ่งทงทงบ่ต้องเอาทิมนี่ลูกเอาไปทิมขี้เหยื่อเด้อบ่ทิมขี้เหยื่อเด้อ โอ้ได้แปดอันพุ่นน่ะ
Nhớไปhết nèไปละ Nhớ trởไปเด้อ
<laughs> เออโถๆๆขอบใจก่อนเนาะเออโอ้เจ้าลูกโอ้เจ้าโอ้
ก็เต่าเปล่า
<laughs> อ่ะ
กับปุ่มมันล้วนทีสิ <laughs> กับเปลือกตะกนนหน่อ
โอ้เจ้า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 เอออ่าขอบใจเอาเอาลูกเอาขอบใจไหมขอบใจ
ใส่ เบิดเบิดขนมเอ้
<laughs> อ่า
เขาก็ต้องมีได้เนี่ย
เอาเลยเพิ่นมีชื่อว่าเอ่ยมีกับอ่าน้าคนหนึ่งชื่อว่าสนานิกรสองสองคนเพิ่นอันฝากข้อยมาซื้อจำนวนนี้มาย้ายพวกเจ้าคือมันก็บ่ได้รวมบ่ได้หลายแต่ว่าแบบเพิ่นอยากเป็นกำลังแรงใจให้เพราะว่าเรามาแต่ไกลเนาะบางคนก็มาแต่พงศาลีมาแต่อุดมไซมาแต่หัวพันโอ้มาไกลมาจากครอบครัวจากเฮือนซานบ้านซองมาหาเงินเนาะเป็นกำลังแรงใจให้เด้อหมดสุผู้สุคน
ใจหลายเด้อเฮากู
นี่ ยกมือขึ้นอ่าขอบใจหลายๆเด้อนั่นน่ะขอบใจขอบใจขอบใจ
ดีใจไอเอา เอาเครื่องมัน
อ่าขอบใจหลายๆเด้อ
แจ้เฮาผู้นี่เฮากูดีใจหลาย
อันนี้คือเป็นตัวแทนเนาะก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าการมาแจกจ่ายพี่น้องก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละคือส่วนหลายแล้วเพิ่นจะบ่อยู่แต่ว่าแต่ละครอบครัวแต่ละห้องแถวนี่คืออยู่เนาะอ่าเพิ่นว่าบ่อยู่
ขอบใจเด้อ
สองสาม ครอบครัวก็คือมีพี่น้องเพิ่นเอาไว้ให้แล้วเนาะมีทั้งหมดอยู่สิบกว่าครอบครัวนี่แหละพวกเราจัดมาอยู่ยี่สิบห้าชุดก็พี่น้องเหลือหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวจะได้เอาไปโปะเอาไปรวมให้กับอ่าที่เราจะไปให้ครอบครัวของน้องพัดหั้นพี่น้องก็บรรยากาศประมาณนี้เลยคนจะบ่หลายปานใดเนาะส่วนอ่าคนที่เหลือเอ่อคนที่อยู่แคมป์ก็คือแม่นคนที่เพิ่นไปกู้ยางแล้วมื้อนี้ก็คือว่างแล้วคนที่บ่อยู่ก็คือเพิ่นกำลังไปกู้ยางเพราะว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อจะได้ขายยางพารานะพี่น้องก็ประมาณนี้เนาะครูคิวก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจทางเอื้อยมีแล้วก็น้าสนานิกรเนาะอ่าขอให้เอื้อยขอให้น้าอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงตลอดปีตลอดไปเนาะสำหรับตัวนี้ก็คืออ่า งบประมาณที่เราซื้อมาก็จะมีอยู่ส่ำนี้พี่น้องนี่เนาะพี่น้องนี่แปดแสนกับสามสิบพันกีบเนาะจะมีไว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 อยู่สองแก๊สแล้วก็เกลือยี่สิบห้าอันใดก็ยี่สิบห้าหมดเนาะสบู่มีแฟบมีขนมเนาะพี่น้องนี่แปดแสนกับสามสิบพันกีบตัวนี้นะพี่น้องแล้วเหลือมาส่ำนี้หน่อยนึงเนาะก็ประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากติดตาม อี พี ที่สองเนาะเดี๋ยวเราจะได้เอาข้าวเอาอ่าอาหารที่เราเตรียมมาไปให้ครอบครัวของน้องพัดแต่ว่าน้องพัดบ่อยู่บ่ฮู้ว่าสิได้ท่าหรือบ่แต่ว่าเมียเมียเพิ่นอยู่น่าจะได้ไปให้เมียเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องฝากติดตามไปยาวๆพี่น้อง